ผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งเขามีความมักกัน อืม ผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคนหนึ่งเขามักกัน เธอคือผู้ชายคนแรกที่ฉันให้ความรัก ผู้ชายคนแรก โอ้ย กูบ่อยากว่า กูบ่อยาก กูบ่อยากเว้าพื้นเรื่องนี้เลยนะ เออ ทีนี้ ทีนี้เขาก็มีความรักกัน อืม เขามีความรักกัน ผู้ชายคนแรก อืม ผู้ชายคนแรกกับผู้หญิงคนแรกของเขา เออก็ธรรมดาละ หอยมันคันเนาะ มันจะมีหอยจิบกี้ มีหอยแครง มีหอยปัง มีหอยเชอรี่ หอยมันคัน อืม หอยมันคัน มันก็เลยไปหา ไปหาหมองหมองถูให้มันเซาคัน <laughs> ไลฟ์สดคืนนี้ไม่มีสาระแล้ว แล้วทีนี้ แล้วทีนี้เนี่ย เออ แล้วทีนี้พอเริ่มมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งครับพี่น้องเอ๋ย อืม จากห้วยกระซาบมันก็จะเป็นห้วยหวด <laughs> จากห้วยกระซาบมันก็จะเป็นห้วยหวด ห้วยหวดด้วยใส่สัว ตายแล้วกูบ่เคยไปห้วยหวด ห้วยหวดนะดาวอังคารสูง มันบ่ มันบ่มีอะไรอยู่ห้วยหวดนั่น อ่า จากห้วยกระซาก็จะเป็นห้วยหวด เออ เออ ก็จะพา เขาก็จะพาแบบว่าอุปกรณ์ขัดหอย เขาจะพาอุปกรณ์ขัดหอยไปที่ห้วยหวด มันก็จะมีอยู่ที่ห้วยกระซาแล้วก็ห้วยหวด อืม แล้วทีนี้ก็เลย อันนี้นิทานอันนี้ไม่ได้ผมไม่ได้เอ่ยถึงใครนะ ห้ามร้อนตัวนะ เออ แรกๆเนี่ยไปห้วยกระซะ เพราะว่าหอยมัน หอยมันคันก็เลยไปหาที่ขัดหอย ขัดไปขัดมาก็เลยเปลี่ยนที่ขัดหอย ก็เลยไปขัดอยู่ที่ห้วยหวด จากนั้นมาก็เลยเริ่ม ก็เลยเริ่มเรื่องมันก็เลยแดงขึ้น เริ่มมันก็แดงขึ้น แดงขึ้น แดงขึ้น เพราะเริ่มมีการเปิดตัวว่า ไอ้คนที่ขัดหอยนั่นเป็นใคร ช่างเขาเรียกว่าอะไรนะ อุปกรณ์ขัดหอยนั่นเป็นใคร นิทาน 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 <laughs> ก็ไม่อยากจะเล่าเอาตรงๆนะผมไม่อยากจะเล่าเรื่องนี้เพราะ มันคือแบบว่า มันคือแบบหอยมันคันอ่ะ เออหอยหอยปังหอยปังหอยเชอรี่หอยจิบกี้มันคันอ่ะจริงๆไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวถึงใครนะผมผมพูดให้ฟังนะเออ จากนั้นก็เลย จากนั้นก็เลยเรื่องมันก็เลยแดงขึ้น พอเรื่องมันแดงขึ้น จากนั้นก็เลยเจ้าของหอยเจ้าของหอยก็เลยมีความรู้สึกว่า คือเรื่องมันแดงแดงขึ้นแดงขึ้นแล้วก็เลยแบบว่า เริ่มมีชาวบ้านรู้ว่า เริ่มมีชาวบ้านรู้แล้วว่า เอออีนี่ไปขัดหอยที่ไหน อีนี่ไปขัดหอยที่ห้วยกระซะ แล้วก็ไปขัดหอยที่ห้วยหวดห้วยหวดอ่ะไปขัดหอยที่ห้วยหวด <laughs> แล้วทีนี้ อ่าแล้วทีนี้ผู้หญิงคนนั้นน่ะเออผู้หญิงคนหนึ่งกับผู้ชายคนหนึ่งน่ะฮักกันมาโดนนะครับพี่น้องเอ้ยเขาฮักกันมาโดนน่ะผู้ชายคนแรกนะครับพี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็แบบ ก็เลยเรื่องมันก็ค่อยๆแดงขึ้นแดงขึ้นแดงขึ้นเรื่อยๆเรื่องมันค่อยค่อยๆแดงขึ้นแดงขึ้นเรื่อยๆแล้วเป็นยังไงครับพี่น้องกันมัน อืม ชาวบ้านเขาก็เริ่มเริ่มรู้ว่า เริ่มรู้ว่าผู้หญิงคนหนึ่ง หอยมันคัน ก็เลยมีคนขัดหอยเมื่อมีคนขัดหอยก็ต้องมีคนรับผิดชอบอะไรใช่ไหมล่ะอืมแต่พ่อแม่น่ะพ่อแม่เขาไม่โอเคไง พ่อแม่อยู่ในทางนี้เขาไม่โอเค แต่ว่าเขาเขาก็ไปพูดนะ เขาก็เขาก็ไปพูดกับกับพ่อกับแม่นะว่า มีคือคือประมาณว่าแบบว่าผู้ชายต้องเป็นผัวเขาอ่ะเออ อันนี้เล่าเล่าย่อๆไม่ได้ไม่ได้ไปลงรายละเอียด แล้วทีนี้ก็เลยแบบว่า เขาก็เลยเขาก็เลยบอกเขาเลยไปบอกพ่อกับแม่
อีแม่อีแม่บอกกันนั่นแม่อีแม่บอกกันนั่นมันได้คืนขมหนูอะนะบอกกันนั่นน่ะมันคืนขมหนูมันแบบว่าแบบแบบ แบบมาจัดการหอยหนูอะนะมันคืนขมหนูอะพ่อกับแม่ต้องต้องไปบอกกับพ่อกับแม่เขาดิ
หันนะ เอาลูกลูกเออ เขาเจ้าไป บักอันนั้นไม่ขึ้นข่มลูกที่ฟ้าตายแล้วเนาะบักอันนั้นไม่ขึ้นข่มลูกหรือว่าฮะ มันไปขึ้นข่มลูกหรือว่าลูกไปขึ้นข่มเขาแล้วลูกเอ้ย
บ่ได้ บอกอะไรนะมาขึ้นข่มหนูอะนะขึ้นข่มอยู่แบบแบบบ้านกระซ่าหนนะแล้วก็ไปขึ้นข่มอยู่ห้วยหวดหนนะ เขามาขึ้นข่มหนูหอยหนูคันเขาเลยมาขึ้นข่มหนู
เออ เอาอี <coughs> ก็จะว่าอีหลีก็จะว่าไม่ได้อีหลีนิทานนิทาน แล้วทีนี้แล้ว เอ้า เหรอลูกเหรออ๋อเขา เขาไปขืนขมขืนขมหอยลูกเหรอ อ๋อหอยลูกคันก็เขาไปขืนขมแล้วจะให้พ่อกับแม่ทำยังไงเหรอลูก
พ่อกับแม่น่ะ ต้องไปเว้าให้หนูเนี่ยพ่อกับแม่ต้องไปเว้าให้หนูเนี่ยมันขึ้นขมหูมันขึ้นขมหอยหนูนั่นน่ะนะ
โอ้ยซีบีกลัว อ่ะเดี๋ยวจะเล่าจะเล่าให้จบไปเร็วเดี๋ยวจะหาว่าไลน์นี้กูลามกจกกระเป็ด อ่าไลน์นี้จะจะ อันเนี้ยเนี่ยจะเล่าให้เรื่องนี้จบให้จบเร็วๆแล้วทีนี้เป็นยังไงรู้ไหม เออ พ่อกับแม่ไม่ไป อืมพ่อกับแม่ไม่ไป พ่อกับแม่ไม่ไป
พ่อกับแม่ พ่อกับแม่ก็บ่ไปนะ พ่อกับแม่ก็บ่ไปหนนะก็บ่ไป
เอาก็หอยคันเนาะมันก็หามองแก้คันมึงเอาไปหาบเขาเอง
มึงไป เกิดมากูก็บ่เคย
โอ้ยกูบ่ กูไม่น่าอยู่ในเหตุการณ์เลย กูบ่น่าอยู่ในเหตุการณ์เลยตอนนั้นน่ะกูบ่น่าอยู่ตอนนั้นเลยกูบ่ กูบ่น่ารู้เรื่องนี้เลย นิทานนิทานนิทานบ่นิทานเด้อพี่น้องเด้ออีหลีขอยบ่นิทานเด้อนี่เด้อ ไปมีผู้ชาย <coughs> ผู้ชายผู้หนึ่ง และกับผู้หญิงคนหนึ่ง มักกัน ผู้ชายคนหนึ่ง และกับผู้หญิงคนหนึ่งมักกัน เขาฮักกัน ผู้ชายกับมีผู้หญิงคนแรก ผู้หญิงกับมีผู้ชายคนแรก เธอคือผู้หญิงคนแรกที่ฉันแอบรักเธอ จากนั้นก็เลยผู้หญิงก็เลยได้ไประเบิดเถิดเทิงอยู่ที่บ้านกระสะ บ้านกระสะหรือห้วยกระสะ อืม มันอยู่ห้วยกระสะนั่นแหละ จากนั้นก็เลยแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศไปที่ห้วยหวด ห้วยหวด ทางไปเตางอย ทางไปเตางอยอยู่ในนิทานเรื่องนี้ เออ จากนั้นก็ไปบ่อยเข้าบ่อยเข้า หอยมันก็คันคันบ่อย หอยมันคันบ่อยก็หาวิธีแก้แก้หอยคัน เพราะว่าหอยมันจะมีหอยเชอรี่ หอยกิบกี้ หอยปัง แล้วก็หอยแครง มีหอยแครง หอยตะแคง หอยคางนะคะ